ทบทวนตัวเอง คนเรานี่ต้องทบทวนตัวเองอยู่เสมอ คำว่าทบทวนตัวเองก็หมายถึงสำรวจดู ว่าตั้งแต่เราจำความได้มาเนี่ย เราได้สร้างอะไรไปบ้างเราได้ทำอะไรไปบ้างลงทุนอะไรไปบ้าง แล้วเราเป็นอย่างไร ตลอดถึงว่าทบทวน ร่างกายของเรา ร่างกายของเรานี่มันสมบูรณ์ดีไหมสุขภาพดีไหมต้องทบทวน จิตใจของเราเข้มแข็งดีไหมสู้กับโลก อันวิกฤตไม่รู้กี่อย่างนี่ได้ไหม เราต้องทบทวน คนอื่นมาทำให้ไม่ได้เราต้องทบทวนตัวเอง สิ่งที่เราทำไปแล้ว ที่ประสบความสำเร็จดีงาม มีอะไรบ้าง เราก็ต้อง ทบทวนดู แล้วเอาสิ่งนั้นถ้าประสบความสำเร็จเอามาเป็น ต้นแบบแห่งชีวิตต่อไป ทำให้มันได้อย่างนั้น ถ้าอะไรที่มันล้มเหลว เราทำไปแล้วล้มล้มเหลว เราก็จำไว้เป็นบทเรียนว่าอันนี้ไม่ทำไม่ได้ ไม่ควรจะไปลอง ผิดซ้ำแล้วซ้ำเล่า ผิดครั้งเดียวพอ นะ อย่าให้มันหลายครั้งเพราะถ้าผิดหลายครั้งนี่มันก็ อาจจะก่อให้เกิดความท้อแท้ได้เนาะ เราต้องสู้ถ้าสู้แล้วเรามีทางชนะ อาตมา ดูข่าวดูมวยดูอะไรต่างๆนะดูกีฬา นักกีฬาที่ใจสู้แล้ว ทั้งๆที่ดูเหมือนว่าเกือบจะแพ้อยู่แล้วแต่ในที่สุดชนะได้ อย่างมวยเนี่ย บางครั้งบางทีมันจะแพ้อยู่แล้วนะ แต่ว่าด้วยใจที่สู้เนี่ย ก็กลับมาชนะได้ อาจจะ พอชนะเสร็จนั้นแทนที่จะล้ม คลื่นลงไปก็ มีกำลังกระโดดโลดเต้นได้นะ ซึ่งถ้าแพ้ก็อาจจะล้ม คลื่นลงไปเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราทบทวนตัวเอง ทบทวนหน้าที่ตัวเอง ทบทวน สิ่งต่างๆที่เราทำนะให้มันได้ เอาสิ่งที่ดีมาใช้ สำหรับชีวิตต่อไปนะสวัสดี